สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเหตุการณ์พลทหารเหยียบทุ่นระเบิด ล่าสุดทางผบทบได้ออกมาประกาศจุดยืนชัดเจนเลยนะครับว่าไทยขอสงวนสิทธิ์ในการป้องกันตนเองครับ วันนี้ทางพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกครับได้แถลงจุดยืนของทางกองทัพบกต่อความตึงเครียดที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ หลังจากที่เกิดเหตุกำลังพลไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนเกิดความสูญเสียครับ โดยย้ำว่าความจริงได้ปรากฏชัดแล้วนะครับว่าท่าทีแห่งความเป็นปรปักษ์ยังคงอยู่ และระบุว่าทางกองทัพบกจำเป็นต้องยุติทุกข้อตกลงทางทหารบางส่วนครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ในการป้องกันตนเอง จากการถูกกระทำอย่างที่ไม่เป็นธรรมนะครับ ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ทั่วทุกภูมิภาคกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดเลยครับ สถานการณ์นี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศก็ได้นะครับ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ